ได้เลยครับนี่คือสคริปต์เสียงพากย์สำหรับช่อง Ride Thailand ความยาวประมาณ 7-8 นาทีเกี่ยวกับ 2025 Isuzu D-Max ในสไตล์บรรยายเสียงจริงที่เป็นมิตรลื่นไหลและฟังเพลินเหมาะสำหรับเปิดต้นคลิปรีวิวรถได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ride Thailand วันนี้เราจะพาไปพบกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง All New Isuzu D-Max ปี 2025 รถกระบะขวัญใจคนไทยที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่หมดจด ทั้งดีไซน์เครื่องยนต์เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยที่เรียกได้ว่าพร้อมสู้กับทุกค่ายในตลาดแบบไม่เกรงใจใครเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย ต้องบอกว่า Isuzu D-Max 2025 มาในแนวทางที่ดูดุดันและหรูหราขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน ไฟหน้าใหม่แบบ LED Matrix ที่ให้ความคมชัดและส่องสว่างได้ไกลกว่าเดิม พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์ทรงโฉบเฉี่ยวเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ D-Max เสริมด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้น ด้านข้างมีการเพิ่มเส้น character line ให้ตัวรถดูมีมิติส่วนด้านท้ายไฟท้าย LED ทรงแนวนอนดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและสปอร์ตขึ้นอย่างลงตัว ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง และในรุ่น V-Cross ที่เป็นตัวท็อปยังมาพร้อมกันชนดีไซน์สปอร์ตบันไดข้าง และสกู๊ปฝากระโปรงที่บ่งบอกความเป็นรถพร้อมลุยในทุกเส้นทางอย่างแท้จริง มาดูใต้ฝากระโปรงกันบ้างครับ D-Max 2025 ยังคงใช้ขุมพลังดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนและประหยัดเชื้อเพลิง แต่มีการปรับจูนใหม่ให้แรงและเรียบเนียนกว่าเดิม มีให้เลือกทั้งเครื่อง 1.9 ลิตร Blue Power ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 150 แรงม้า และเครื่อง 3.0 ลิตร Blue Power รุ่นใหม่ที่แรงขึ้นกว่าเดิมให้กำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้า แรงบิดกว่า 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับการเปลี่ยนเกียร์ให้ราบรื่นขึ้น ระบบขับเคลื่อนยังมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD พร้อมระบบ Terrain Command ที่สามารถปรับโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ทั้งโหมด 2H 4H และ 4L ที่ช่วยให้คุณลุยได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลูกรังหรือเส้นทางออฟโรดก็พร้อมรับมือ ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max 2025 ก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดครับให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยกว่าที่เคย เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้ดีขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบและจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 10.1 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเสียงจากลำโพง 8 จุดให้เสียงคมชัดรอบทิศทางเพิ่มความเพลิดเพลินในการขับขี่ และยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้อย่างอิสระ ทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ด้านเทคโนโลยี D-Max 2025 จัดเต็มไม่แพ้รถ SUV ระดับพรีเมียมเลยครับ มาพร้อมระบบ Isuzu Smart Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อดูสถานะของรถควบคุมระบบล็อกประตูหรือตรวจสอบตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ และยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ADAS รุ่นใหม่เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keep Assist และกล้องรอบคัน 360 องศา ในส่วนของความปลอดภัย Isuzu ให้ความสำคัญอย่างมากทั้งโครงสร้างตัวถังใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ใช้เหล็กแรงดึงสูงเพื่อลดน้ำหนักแต่เพิ่มความปลอดภัย ถุงลมนิรภัยรอบคัน 6 จุดพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับ D-Max รุ่นใหม่นี้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ส่วนเรื่องราคานั้น Isuzu D-Max 2025 คาดว่าจะเปิดตัวในไทยด้วยราคาประมาณ 650,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไปจนถึงราว 1.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปสุดอย่าง V-Cross 4x4 ซึ่งถือว่ายังคงคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเครื่องยนต์แพลตฟอร์มใหม่ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ใส่มาเต็ม ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Re